เชื่อว่าหลายคนค่ะคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับคุณตู่จารุศิริภูวนัยค่ะลูกสาวอดีตพระเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณนาถภูวนัยนะคะโดยแน่นอนค่ะว่าคุณตู่จารุศิริเนี่ยก็มีผลงานมากมายหลายคนเห็นแบบคุ้นหน้าคุ้นตาทางจอทีวีเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของคุณตู่จารุศิริภูวนัยเองเนี่ยทำเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมค่ะมีการคุกเข่าขอแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกันถึงสิบสามปีแต่งงานค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลากว่าสี่ปีแล้วนะคะล่าสุดถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าคุณตู่จารุศิริเนี่ยเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องค่ะต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงนะคะแน่นอนค่ะว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นน่ารักภายในครอบครัวนะคะโดยทางด้านเจ้าสาวป้ายแดงอย่างคุณตู่เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันค่ะบอกว่าน้ำจิ้มเบาๆช่วงเช้าซึ่งแน่นอนค่ะว่าเห็นภาพแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยอย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองต้องขอแสดงความยินดีกับคุณตู่จารุศิริด้วยค่ะ